อ่าแล้วสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Dead by Daylight นะครับ เรามาในมาดของ ลุง บิลแล้วฮะ วิลเลียมบินนะครับ ระดับความระดับความยากนะฮะ คือยากเลยนะฮะ เป็นทหารเท่านะฮะ เราจะมาทำการจุกนะฮะ ทำการจุกในเกมนี้แน่นอนนะฮะ นี่เป็นเลเวลหนึ่งเลยนะฮะ ไม่มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้น ส่วน perk เราใช้เป็น perk Borrow Time นะฮะ เรามาเริ่มกันเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเกมแล้วนะครับ มากดเลย กดพร้อม มา <coughs> No perk นะฮะ ไม่ใช่ no perk ดิ no item นะฮะ level หนึ่ง มีใครเอาอะไรมาบ้างนะฮะ โอ้ มีคนมอบแต้มโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในการทับซ้อน ใช่ไหมวะ เออ ใช่ <coughs> มาแล้วกันนะฮะ เราจะอยู่หรือจะไปนะครับ มา เร็วๆดี เอานี้เจอกับฆาตกรตัวไหนนะ เจอกับตัวไหนนะ คือไม่อยากเจอไอ้อะไรนะ อ่า เฟรดดี้คูเกิลอะครับ เจ้าแม่อ้วกอะ เกลียดเกลียด มาเลยนะฮะ ทำไมรอซิงค์นานจัง มานะฮะ ที่พักอากาศเขาเอามันนะฮะ ลุงบิน อ่า โดนขังเลยนะฮะ จะเข้มไปไหน มีแค่โบโรไทม์ เลเวลเริ่มแรกเอง อยู่ตรงไหนอะ โอ้ ชิต รู้ละ โอ้โห ได้จุกไหมเนี่ย โอ้ โอ้โห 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 จุก จุก <laughs> ไอ้เหี้ย เร็ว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 เพื่อน เพื่อนรีบปั่นเพื่อน เพื่อน เพื่อน ทำไมกูอยู่แยกกับเพื่อนเนี่ย ลุงจะคาบบุหรี่ทำไมบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะ โอ้เฝ้าเล่นเฝ้าอย่างเงี้ย ไปละไปละ เพื่อนมาหน่อยเพื่อนมาหน่อย บอรูไทม์ไม่ทำงานแล้วตอนเนี้ย เหมือนเพื่อนจะโดนตีไปแล้วนะฮะ เหมือนน้องน้องลินเราจะไปที่เครื่องนู้นนะฮะเครื่องที่กำลังเสร็จ เร็วรีบมาดึงรีบมาดึงรีบมาดึง ดึงดิ ไอ้เหี้ยเกือบละหิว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  หิว เจ๊เขายังไม่มาหรอก ผมเคยเจอน้องเรียนแล้วเกมหนึ่งเล่นโคตรยากอ่ะ มันก็จะมานะ มามา มา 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 มาเจ๊มา โอ้โหโดนไปแล้วหนึ่งดอกนะฮะตอนนี้ ผมต้องเล่นในบ้านละ เจ๊มาเจ๊เจ๊มาเจ๊มา เจ๊เจ๊ขึ้นทางไหนเจ๊ เหมือนจะรอดรอดรอดแล้วมั้งรอดแล้วมั้ง เหมือนจะรอดแล้วมั้ง โดนตีไปหนึ่งดอกนะฮะเมื่อกี้ ไม่มี perk อะไรด้วย มันจะมีกล่องนะฮะตรงนั้น เอ๊ะนั่นไงเจอแล้วเจอฆาตกรแล้วนะฮะ เร็ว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  อ่าน หิวหน่อยหิวหน่อยหิวหน่อย มาช่วยหิวหน่อย มาแล้วไปเครื่องเลยไปเครื่องเลยเดี๋ยวขอเปิดกล่อง แถวนี้น่าจะไม่มีห้องวีนะ อุ้มมาแล้วนะฮะ คนนั้นเคยช่วยเราใช่ไหม เพื่อนจะไปเตรียมตัวช่วยแล้วนะฮะเราต้องไปซ่อมเครื่องแล้วนะเราไม่มีแต้ม อ้าว รอก่อนนะรอซ่อมเครื่องนี้ก่อน <coughs> มาละมาละ ผมจะเห็นแค่ออร่าเครื่องนะฮะเราต้องไปรีบซ่อมแล้วตอนนี้ มาเพื่อน น้องลินคงจะไปตามคนนั้นนะฮะที่โดนตีไปแล้วเมื่อกี้ ทำไมตื่นเต้นเนี่ย มา เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาชัวร์ๆเห็นละ มาแล้ว เห็นแล้วนะฮะเห็นน้องลินแล้ว น้องลินเอาไงน้องลินเอาไงน้องลินจุกน้องลินจุกนะฮะเราต้องไปเครื่องอื่นแล้ว ไม่อยู่ในระยะด้วย แต่คงคงต้องไปแล้วนะฮะ เราคงต้องไปซ่อมเครื่องต่อนะฮะ ให้ช่วยไหมให้ช่วยไหม มันเครื่องเครื่องอยู่ไหนอะฮะ อยู่เครื่องนู้นเครื่องเดียวนะฮะ เอาไงดีอะทีนี้ โทเทมโดนโดนลื้อไปแล้วนะฮะเอ้ยเพื่อนเพื่อนเจ็บแล้ว ไอ้ผมเห็นโทเทมนะฮะนั่น ใช่ไหมวะใช่นะฮะเป็นโทเทม ขอขอแต้มขอแต้มลื้อโทเทมได้ไหมอ้าว ชาล้างโทเทมนะฮะ อ๋อมีเครื่องนี้เครื่องนึง มาชาล้างแล้วเรียบร้อยเขาคงจะรู้นะฮะ แต่มันการดี เดี๋ยวเขาก็มาละ นั่นไง ผมเจอแล้วนะฮะเจอน้องลินละ น้องลินฟันไม่ค่อยแม่นเลยอะ สวยฮะมันจุ๊บสวย มาเราจะไปซ่อมต่อนะฮะให้เพื่อนล่อล่อไว้ก่อน แต่คนนั้นน่าจะหลบได้แล้วนะ โอ้โอ้เชดโอ้เชด ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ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 อ้าวไม่เห็นไม่เห็นอ้าวไม่เห็นอ้าว น้องดินอยู่นี่ สงสัยน้องลินสายตาสั้นนะฮะ น้องลินเล่นอะไรเนี่ย เขาออกไปฉีกไปทางขวาแล้วฮะผ่านหน้าประตูไปแล้ว นี่เป็นเครื่องสุดท้ายแล้วนะฮะเขาต้องไปที่ต้องเสร็จชัวร์ๆนะฮะ หรือไม่ก็มาเครื่องผม แต่คงจะไม่มาละมั้ง มา โอ้เชดตีไม่โดนมาดิน้องดิมาดิมาดิมามา ทำการจุกก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับเล่นได้ทั้งวันนะเล่นได้ทั้งวันนะ เล่นได้ทั้งวันนะมาดิครับ ไม่ทั้งวันละตอนเนี้ยตอนนี้ไม่ทั้งวันละ น้องลินมาละ เราคงต้องอ้อมตึกนะฮะ อ้าวมึงจะ น้องลินน้องลิน น้องลินเปิร์กน้องลินใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดประตูมันจะอยู่ทางนี้นะ ใช่ เจอทางนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนหิวให้หน่อยหิวให้หน่อย หิวให้หน่อย สวย ไม่ค่อยได้ช่วยเพื่อนดึงลงคอเลยนะ เล่นกับน้องลินไหม ไม่ออกเลยไง โอ้เชิด <laughs> ตกใจหมด โอ้โหอยู่ๆก็พุ่งมาเลย อะไรกันเนี่ย ได้แต้มมาประมาณหมื่นเก้าใช่ไหม ไอ้สองหมื่นดิ หลังเป็นเลเวลสิบห้านะฮะไอเทมที่ได้มาเป็นแผนที่นะครับ โอ้ฆาตกร เพิ่งเล่นเฮ้ยแต่โอ้เอาโมลิมาด้วย <laughs> แต่คงจะไม่ได้ใช้ โอ้เปิดครบมากคนนี้ อ่า หลังจากนี้นะครับก็คงจะจบ การเล่นเพียงเท่านี้นะฮะเราเล่นแค่เกมเดียวนะฮะวันละเกม ส่วนใครที่อยากติดตามในคลิปใหม่ครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับไลค์ด้วยครับ ฉะนั้นนะฮะ ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย